สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันจันทร์ตี้ 12 กันยายน 2565 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาของตะวากั๋นก่อนนะเจ้า ตะวานี้ตี้ภาคเหนือของเฮา มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักเถิงหนักมากเป๋นบางแห่งเจ้า โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 234.4 มิลลิเมตร ตี้กลุ่มงานตรวจอากาศอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 29 ถึง 33 องศาเซลเซียส โดยมีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 32.5 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ร่องมรสุมก๋ำลังปานก๋าง พาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางต๋อนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามต๋อนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อภาคเหนือของเฮามีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักเถิงหนักมากเป๋นบางแห่งเจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักเถิงหนักมาก และฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใก้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ไว้ในระยะนี้ตวยเน่อเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเถิงหนักมากเป๋นบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปูน ลำปาง พะเยา แป้ และน่าน อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 32 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวนเจ้า ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคเหนือต๋อนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักเถิงหนักมากเป๋นบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมแปรปรวน ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ที่ภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งเจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ตวยนะเจ้า และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน